สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มื้อนี้ก็มาหดน้ำแม่เด้อจ้า หดน้ำผู้เฒ่า พิธีติดตองก็บ่ได้หยังมากมาย ก็หดน้ำธรรมดาจ้ะพี่น้อง สงกรานต์นี้ก็ขอให้พี่น้องมีร่างกายแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อจ้า คิดจั่งใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาผู้สู่สุคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย ปลอดจากโควิด ขอให้โรคโควิดนี่หายไปจากโลกนี้ไวๆ ขอให้พี่น้องที่เคยป่วยก็หันกลับมาร่างกายแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อจ้า เฮงๆ รวยๆ สุคนจ้า
เฮ็ดยูทูบให้มันสำเร็จ ให้มันเป็นยูทูบเบอร์ที่ดัง
อ้าว ว่านี่หดผู้ใหญ่จ่องเพื่อน
มาหดให้ใหญ่นะพี่เด้อ มาหดให้ใหญ่เด้อ ขาน้ำ ขาน้ำ เก่งเป็นหมอเด้อหมอเด้อ เป็นหยังก็ได้ อยู่ดีมีแฮง อายุมันขวัญยืนเด้อ
พี่มาทางพี่ พี่มาต่อทางพี่
พี่ก่อน พี่ภาษาดอกมาพี่แล้วมาทางพี่
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ใครที่เดินทางมาจากกรุงเทพฯ เมื่อเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะไปไหน แวะพักที่ไหนก็ขอให้มีความสุข มีความโชคดีทุกๆ ท่านนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังปรารถนาทุกๆ อย่าง โชคดีปีใหม่ไทย สุขสันต์วันสงกรานต์จ้า ขอบคุณจ้า